I_LOCO สงสัยให้ถาม
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเพจร้านยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู Isuzu X Series 2020 นะครับติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับเป็นชุด ถอดเบาะออกใช้ เวทีเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่รอชมอยู่วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในครับ นะครับเราก็พามาชมด้านในของ 2020 นะครับชุดนี้เราถอดเบาะออกนะครับแล้วก็ชุดนี้เรายังจะคงใช้ 10 นิ้วนะครับเป็น 10 นิ้ว ของผลิตภัณฑ์ I_LOCO ชุดนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ I_LOCO ทั้งหมดเลยนะครับเราใช้ ชุดนี้เราใช้ 10 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นกลางชุดนี้นะครับเรามีเพิ่มเติมมาคือกลางเรามีทั้งหมด 4 คู่นะครับทั้งหมด 8 ดอกแล้วก็แหลมใหญ่นะครับเรามีทั้งหมด 6 ดอก 3 คู่นะครับแล้วก็ power buffer ตัวนี้เราใช้เป็นงานของ I_LOCO 2,200 วัตต์นะครับสำหรับการขับ boofer นะครับแล้วก็เป็นเสียงกลางเป็น Class D 4 Channel 300 วัตต์นะครับตัวนี้เสียง ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ประกันดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์เปิดได้นานนะครับไม่มีร้อนนะครับเรามีพัดลมระบายด้านล่างด้วยนะครับชุดนี้สาเหตุที่เราต้องใช้ 10 นิ้วนะครับ10 นิ้วเพราะว่าเราคำนวณแล้ว การจ่ายไฟนะครับไม่กระทบกับไดชาร์จไม่กระทบกับแบตเตอรี่นะครับชุดนี้เราลากจากแบตเตอรี่เข้ามาในรถโดยตรงนะครับไม่กระทบกับ ระบบ ATT ในรถนะครับไม่กระทบกับประกันนะครับแล้วก็ในส่วนของปรีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู นะฮะชุดนี้เรา ใช้เป็นปี 5 แบนมาตรฐานนะครับชุดนี้ ปี 5 แบนมาตรฐานนะครับที่เราใช้ก็คือเป็นปีที่มีซ็อกเก็ต ชุด volume กับ ภาคขยายนะครับแยกออกจากกันนะครับเราก็ติดตั้งใต้คอนโซลได้เลยนะครับที่โดยที่ไม่ต้องเจาะคอนโซล นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเรายังจะใช้ เวทีเดิมนะครับเป็นกลาง ใช้ High to Low นะครับเพื่อ ใช้กับเครื่องเสียงของเรานะครับเดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงกันนะครับ
You tell me that you love me. You tell me that you love me.
You tell me that you love me. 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 You tell me that you love me.
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พาไปดูไปชมนะครับคร่าวๆสำหรับการติดตั้งของ ร้านยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ออกไปจากทางร้านนะครับเราดูแลให้1 ปีนะครับแล้วเราก็ดูแลระบบตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับกับร้านยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ I_LOCO นะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหา ร้านติดตั้งเครื่องเสียงนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็แคปมาหน้าเพจนะครับเรามีส่วนลดให้ 1,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
Sorry ass DJ.